สวัสดีครับ วันนี้จะมาแกะโน้ตบุ๊กยี่ห้อ ASUS โมเดล X44H ครับ ก่อนอื่นก็ถอดแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับ จากนั้นก็ถอดฝาครับ อันนี้เป็นฝา ฮาร์ดดิสก์นะครับ ฝานี่คือเลื่อนลงมานิดเดียวครับหลุดแล้ว ง่ายๆ นี่ก็เป็นฮาร์ดดิสก์นะครับตรงนี้ ฮาร์ดดิสก์เราถอดก็เลื่อนมาทางซ้ายครับ นะครับหนึ่งครั้ง ฮาร์ดดิสก์ก็จะมีพวกน็อตอยู่ด้วยนะครับ ต้องถอดให้หมด แก้ Wi-Fi ครับ น็อตตัวนี้จะยาวหน่อยนะครับ จากนั้นก็มาแกะคีย์บอร์ดก่อนนะครับ การแกะก็จะมีเขี้ยวล็อกนะครับแล้วก็ดันขึ้นไปนั่นเอง ดันขึ้นไป นิดเดียวครับมันก็จะหลุดแล้ว นี้เลื่อนนะครับตรงนี้เป็นวิธีการเลื่อน ตรงนี้ดันขึ้นครับ จากนั้นเราก็ทำการ ถอดฝานะครับด้านบน ตรงนี้จะมีน็อตตัว DVD ด้วยนะครับ ตัวดีนี้เราก็จับเลื่อนได้เลยนะครับ นี้ก่อนที่จะถอดนะครับแล้วก็ ดึงสายออกก่อนนะครับตรงนี้มีสาย แล้วก็มาดูย้อนดูว่าตรงใต้ DVD นะครับจะมีน็อตอยู่2ตัว ก็ต้องถอดออกก่อนนะครับ ครับจากนั้นเราก็ทำการแงะครับ แล้วก็ค่อยจับยกขึ้นเบาๆนะครับ มันก็จะหลุดออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้ไม่ยาก ก็ไม่ยากครับวิธีการแกะนะครับ ส่วน body ข้างล่างก็ไม่มีอะไรครับ ก็ สามารถดึงออกมาได้เลยนะครับ ในการถอด ตัวนี้ครับ สายออกก่อนนะครับหนึ่งเส้น เราจะถอด body ขึ้นนะครับ เราต้องมาถอดน็อตก่อน ของพัดลม นะครับเราจะยกให้ดูนะครับว่า นะครับมันไม่ยาก ง่ายๆตรงนี้ก็จะมีล็อกของหูฟังอยู่ครับ ต้องระวังนิดนึง นะครับ งานเรียบร้อยครับ ก็ไม่ยากนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้ถอดสายลำโพงนะครับ มันก็จะติดอยู่ นะครับ ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วย กดไลค์กดแชร์ ช่วยกดติดตามใต้วิดีโอให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ